พี่น้องเบิ่งลูกชิ้นน้ำจิ้มลูกชิ้นของ ยายหลอด ต้มทีละหม้อเบอร์เท่าไหร่เนี่ยเบอร์40หรือเบอร์50น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรเด็ด แซ่บพริกเป็นกิโล ใส่ น้ำพริก บ่แม่นน้ำจิ้ม ลูกชิ้นสูตรเด็ด ออกรถได้ไหมค่ะ
สามรส
รถหยังปิกอัพมอเตอร์ไซค์บ่
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
แมว
ผู้ใดอยากซิมก็มาเด้อ ฝั่งตรงข้ามกันกับตลาดบ้านบ่อน้ำ
ขายอยู่ไสตลาดบ้านบ่อน้ำ
ฝั่งตรงข้าม ตลาดบ้านบ่อน้ำข้างๆเซเว่น
น้ำจิ้มเฮ็ดใหม่ซุมื้อ
ลูกชิ้นโบราณยายหลอด
ลูกชิ้นโบราณยายหลอด ขายหมดทุกวัน
สูตรบักพริกทอด
มื้อหน้าบอกสูตรน้ำจิ้มได้บ่เนี่ย ฮะมื้อนี้ให้เบิ่งน้ำจิ้มแล้วมื้อหน้าให้บอกสูตรน้ำจิ้มได้บ่ ใส่หยังแหน่นี่
หลายอย่าง
หลายอย่างมีหยังพริก
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง บักพริกแห้งทอด
พริกแห้งทอด
ขามเปียก
มีแป้งบ่นี่
แป้งมัน
แป้งมันแป้งสิงคโปร์นี่บ่
แม่น
อ๋อวัตถุดิบก็มี
น้ำตาลทราย
พริกทอดน้ำตาลทรายหม้อใหญ่จั่งซี้นะใส่น้ำตาลทรายหลายปานใด
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งพริกเด้
พริกแห้งขีดครึ่ง
พริกแห้งขีดครึ่ง
ซอสพริก
ซอสพริก
ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่ง
กระเทียมดอง2 ขวด
กระเทียมดอง2 ขวด ทุกอย่างเอามาบดหรอแม่นบ่บดใส่กัน
บักพริกแห้งทอดแล้วก็มาตำเอา สูตรโบราณก็ตำเอาตั่ว
สูตรนี้มีน้ำมะขามเปียกบ่
มีขามเปียกแช่น้ำ
ครับน้ำมะขามเปียกใส่น้ำนำใส่หลายอย่าง แป้งใส่หลายบ่
แป้งก็เรากะเอา ถ้ามันเหนียวแล้วเราก็เซา
ก็เอาเหนียวก็เซา เดี๋ยวมื้อหน้ายายหลอดสิมาบอกสูตรพี่น้องสูตรน้ำจิ้มโบราณ สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นโบราณ
บักพริกตำเอาบ่ได้ปั่น
มื้อ มักพริกตำเอาบ่ได้ปั่นทอดแล้วมาตำบ่
แม่น
มื้อหน้ายายหลอดสิมาต้องคนตลอดบ่
คนบ่ให้แป้งมันจับตัว
ถ้าแป้งจับตัวใหม่หม้อมันเถอะ
ถ้าแป้งมันจับตัวมันจะเป็นตอนคือวุ้น
ต้องคนเรื่อยๆ
คนให้แป้งมันแตก
มื้อหน้าเด้อมื้อหน้าเด้อพี่น้องยายหลอดสิมาเปิดเผยสูตร
ถ้าเราบ่คนแป้งมันจับตัวมันสิเป็นคือวุ้น
มื้อนี้มาถ่ายบ่ทัน ยายหลอดเฮ็ดก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ายายหลอดสิมาบอกสูตรน้ำจิ้มโบราณสูตรยายหลอดนะครับ
คนเห็นบ่ มันบ่จับตัวละ
บ่โอเค ออกสามรส รสหยังก่อปิกอัพ โอ้ บ่แม่น
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
โอ้ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อ๋อ พี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน
สิเน้นไปทางเผ็ดพุ้นละ
ออกเผ็ดนั่นล่ะ มันจั่งแซ่บเนาะ ไปแล้วพี่น้อง มื้อหน้ายายหลอดสิมาเปิดเผยสูตรเด้อ มื้อนี้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ